ตอนที่ ยี่สิบ คำเตือน ตอนนี้มีภาพความรุนแรงที่อาจสร้างความไม่สบายใจให้แก่ผู้อ่านบางท่านได้ เวทป้องกันที่ปกป้องหอพักโอฟิลิสได้กลับคืนสู่เจ้าของเดิมแล้ว ทักษะการต่อสู้ด้วยดาบก็สามารถขับเคี่ยวกับนักเรียนสาขาการต่อสู้ได้อย่างสูสี และยังมี skill เวทมนต์มากพอที่จะใช้เวทระดับกลางได้อย่างไร้ที่ติ เธอก็คือเอลริสหัวหน้าแม่บ้าน แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่สามารถเอาชนะเทลลี่แมคคลอได้ เพราะเขาเป็นพระเอกไง บทที่สอง chapter ที่สาม การต่อสู้ครั้งสุดท้าย เอลริสหัวหน้าแม่บ้านเริ่มขึ้นแล้ว มานาของฉันแทบจะไม่เหลือแล้ว ที่ฉันพอทำได้ตอนนี้ก็คือใช้เวทขั้นต้นโจมตี คงได้สักสองสามครั้งละมั้ง แต่ว่าการโจมตีครั้งแรกของชาเน่ อะไรกัน จะเล็งแทงต่ำเสมอ ฉันคุ้นเคยรูปแบบการโจมตีของเธอดี ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของฉันหมดไม่ว่าเธอจะเร็วแค่ไหนก็ตาม โอ้ย เพราะเป็นฝาแฝด พวกเขาเลยมี skill พิเศษร่วมกัน แชร์ skill แฝดแต่ละคนสามารถใช้ความสามารถของอีกฝ่ายได้ วันละหนึ่งครั้ง การใช้พลังจิตเคลื่อนย้ายวัตถุระดับต่ำ แต่ skill ที่แชร์มาน่ะ มันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น ดาบแทงเข้าไปไม่ได้ลึกหรอก โอ้ย ใช่แล้วล่ะ ทั้งหมดนี่ใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ฉันจะทำให้คุณเอลริสผิดหวังไม่ได้นะ ไปให้พ้น ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ เอลริสจะพ่ายแพ้ แกไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณเอลริสสักหน่อย ความเจ็บปวดที่เขาต้องฟันฝ่ามาตลอด เขาต้องอดทนมากขนาดไหน แกรู้บ้างไหมว่ามีเด็กกำพร้ากี่คนที่เขาช่วยชีวิตเอาไว้ พูดตามตรงนะ ฉันก็เป็นหนึ่งในเด็กกำพร้าพวกนั้นเหมือนกัน ฉันไม่รู้หรอก Sword Master ผู้ล้มเหลวแห่งซิเวเนีย ไม่ได้เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวเบื้องลึกของเอลริสเท่าไหร่ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณเอลริสละก็ ฉันก็คงไม่มีหน้าที่การงานดีๆแบบนี้ไม่สามารถหาเงินได้ด้วยตัวเองฉันคงไม่มีชีวิตรอดด้วยซ้ำ แกไม่รู้อะไรทั้งนั้น แต่ถึงจะได้ยินแบบนั้นก็เถอะพูดตามตรงนะไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับฉันเลยความคิดของฉันก็ยังไม่เปลี่ยนไปอยู่ดี ฉันจะไม่มีทางยกโทษให้แกแน่ที่เข้าข้างลอเทลเอ็ด เอ็ดรอด อา แย่จังเลยนะฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตของตัวประกอบเลยแต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อยในโลกนี้มีเรื่องราวมากมายที่ไม่ได้อยู่ในแสงไฟ คนที่มองเห็นทั้งความพินาศย่อยยับที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งคุณงามความดีที่เอลริสแอบทำอย่างลับๆแล้วยังคิดว่าสิ่งที่เอลริสทำน่ะถูกต้องและพูดจาราวกับปรัชญาอันลุ่มลึกได้ก็มีแต่คนประเภทที่ไม่ต้องคอยกังวลว่าจะมีข้าวสารกรอกหม้อในมื้อถัดไปหรือเปล่าแต่แรงจูงใจเบื้องหลังการกระทำของฉันและเป้าหมายสูงสุดของฉันไม่เคยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ที่ฉันตื่นขึ้นมาในร่างกายนี้ฉันต้องมีชีวิตรอด คุณเอาชนะชาเน่แม่บ้านผู้รับผิดชอบงานล้างจานคุณได้ skill ใหม่ความอดทนต่อความเจ็บปวดคุณสามารถเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดและความเหนื่อยล้าได้ชั่วคราวและรับมือในภายหลังได้ใช้เวลานานเหมือนกันแฮะกว่าจะได้ skill นี้ เฟอร์นิเจอร์ไม้เนื้อแข็งอันหรูหรากับการตกแต่งอย่างฟุ่มเฟือยทั้งหมดถูกจัดวางอย่างเหมาะสมบนโต๊ะเต็มไปด้วยเอกสารมากมายหนังสือวางเรียงรายอย่างสวยงามสมกับเป็นเธอดีนะ เอลเต้อยู่ที่ซิเวเนียเขาต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็สามวันที่จะกลับไปสาขาหลักขายชุดเกราะในสต็อกทั้งหมด นกพิราบสื่อสารบินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนท่ามกลางสายฝนโปรยปรายและจะกลับมาพร้อมกับหัวของเอลเต้ เฮ้อ เฮ้อแผลที่ถูกแทงน่าจะหายหลังจากที่ผิวหนังสมานกันเพราะงั้นฉันคงไม่เป็นไรมากละมั้งถ้าไม่มีซิกกับเยเนก้าคอยช่วยรวมถึงหัวของฉันที่คิดแผนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็วละก็ลอเทลคงถูกเอลเต้จับตัวและพบจุดจบแน่นอนแต่ตอนนี้ลอเทลส่งรถม้าออกไปแล้วมันจะมุ่งหน้าออกไปจากเกาะแอคเคนเอลเต้จะไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องไล่ตามรถม้าคันนั้นไป ต่อให้เขาจับตัวคนขับรถมาได้และเขาสารภาพว่าลอเทลยังอยู่บนเกาะกว่าจะถึงตอนนั้นนกพิราบที่ฉันส่งไปก็น่าจะถึงปลายทางแล้วและจุดจบของเอลเต้จะเริ่มต้นขึ้นถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนลอเทลจะกำลังรออยู่ที่กระท่อมโหเธอมาต้อนรับฉันตรงนี้เลยหรอใจดีจัง เดี๋ยวนะจริงสิฉันต้องยอมรับความจริงเรื่องหนึ่งฉันชะล่าใจเกินไปนี่คือลอเทลบุตรสาวทองคำเชียวนะคนที่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้มีแค่ห้าคนที่ลอเทลซื้อตัวมาเมื่อเอลเต้ล่มสลายเอลริสจะกลับมาพึ่งพาลอเทลชาเน่กับเคลลี่จะทำตามเอลริสวิเลนก็ใช้เงินฟาดหัวซื้อตัวกลับมาได้ง่ายๆอยู่แล้วแต่จากมุมมองของลอเทลเอ็ดรอตเทเลอร์ไม่มีเหตุผลเป็นตัวแปรที่ไม่สามารถใช้เงินฟาดหัวได้ ถ้าเธอกำจัดฉันที่นี่ใจกลางป่านี้ก็จะไม่มีพยานรู้เห็นแล้วเธอจะจัดฉากฆาตกรรมได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยลอเทลเคเฮนแลนด์โดยแก่นแท้แล้วคือจอมบงการผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเธอใช้ผู้คนราวกับเบี้ยและเขี่ยทิ้งได้ง่ายๆเมื่อหมดประโยชน์ก็เธอเป็นตัวร้ายนี่หว่า ฉันต้องรีบใช้สมองเดี๋ยวนี้ถ้าฉันอยากมีชีวิตรอดแต่ว่าร่างกายของฉัน นายน่ะนายจำเป็นต้องทำให้ตัวเองบาดเจ็บมากขนาดนี้เลยหรอคะเดี๋ยวฉันช่วยประคองนายเองฝนหยุดตกแล้วฉันเลยเริ่มก่อกองไฟนะคะตอนนี้นั่งพักกันก่อนแล้วมาทำให้ร่างกายอบอุ่นกันเถอะค่ะ คุณผู้ชมตอนเอ็ดกลับมาเจอลอเทลที่กระท่อมนึกว่าลอเทลจะหักหลังซะแล้วหัวใจเกือบวายคอยยังชั่วแต่ไม่รู้ว่าเยนเนก้าจะว่ายังไงถ้ารู้ว่าลอเทลจะมาอยู่กับเอ็ดสามวันนะครับคุณผู้ชมคิดอย่างไรกันบ้างครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเพราะผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยครับฝากกด sub กดไลค์กดแชร์แล้วมาติดตามกันต่อในคลิปหน้าด้วยกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ